คุณผู้ชมคะถ้ามีโครงการที่คุณผู้ชมและทีมงานร่วมกันทดสอบร่วมกันพัฒนาแล้วพอลองใช้จริงปรากฏว่าพังไปต่อหน้าต่อตา คุณผู้ชมจะถือว่าเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวสำหรับทีมงานของ SpaceX ระบุว่าเป็นความสำเร็จของความล้มเหลวนะคะหลังจากที่ได้เห็นยาน Spaceship ที่ทำการทดสอบและปล่อยออกจากฐานที่เท็กซัสปรากฏว่าลอยขึ้นไปใช้เวลาอยู่บนอากาศไม่กี่นาทีค่ะก็ระเบิดค่ะ ยาน Starship ถูกปล่อยจากฐานที่รัฐเท็กซัสมีประชาชนพนักงานและผู้ที่เกี่ยวข้องนับถอยหลังไปพร้อมๆกันด้วยความตื่นเต้นนะคะและลุ้นไปด้วย แต่ในเวลาไม่ถึง4นาทีหลังจากที่ปล่อยขึ้นไป ชิ้นส่วนฐานล่างของยานไม่ได้หลุดออกจากกันในไม่กี่นาทีหลังจากพุ่งออกจากฐานเพื่อให้จรวดด้านบนเดินทางต่อไปได้ ส่งผลให้จรวดเสียการควบคุมและระเบิดและตกลงที่อ่าวเม็กซิโก
Everyone here absolutely pumped to clear the pad and make it this far into the test flight
ปฏิกิริยาของคนที่ลุ้นไปด้วยกันไม่ได้เสียใจนะคะกลายเป็นการปรบมือเสียงดัง
and the Starship vehicle.
เหมือนกับแสดงความยินดีร่วม กันโดยมี
Live view there of our control center at Starbase.
อีลอนมัสก์เจ้าของ บริษัท SpaceX นั่งดูอยู่ด้วยตอนที่เห็นยานระเบิด ยาน Starship ได้รับการออกแบบเป็นตู้เก็บสินค้าและเป็นยานอวกาศที่จะบรรทุกผู้โดยสารในระยะยาวแต่ครั้งนี้ไม่ได้มีนักบินอวกาศอยู่บนยานอีลอน มัสก์ทวิตข้อความว่าต้องจบการทดสอบในวันนี้ทีมจะเดินหน้าทำงานต่อไปเพื่อโอกาสที่จะมีขึ้นในครั้งหน้าค่ะ ที่ปรึกษาของ SpaceX ระบุว่าเป็นกรณีความล้มเหลวที่ประสบความสำเร็จของ SpaceX เป็นคำพูดของ Garrett Reisman ที่ปรึกษาอาวุโสของ SpaceX โดยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมการบินและอวกาศแห่งมหาวิทยาลัย Southern California และเป็นอดีตนักบินอวกาศของ NASA ด้วย ผู้บริหาร NASA ทวิตข้อความแสดงความยินดีกับการทดสอบของ SpaceX ในครั้งนี้โดยระบุว่าทุกความสำเร็จในประวัติศาสตร์ก็จะต้องผ่านความเสี่ยงความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่นำมาซึ่งรางวัลที่ยิ่งใหญ่และผมจะรอการทดสอบครั้งถัดไปของ SpaceX เป็นคำกล่าวของบิล เนลสันผู้บริหาร NASA ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญในวงการก็เห็นคล้ายๆกันว่าแทนที่จะคิดว่าเป็นความสูญเสีย แต่มองว่าเหตุการณ์วันนี้จะยิ่งช่วยเร่งการพัฒนายานอวกาศ การทดสอบในวันนี้ไม่มีนักบินอวกาศขึ้นไปกับยานโดยช่วงที่จรวดอยู่บนอากาศบินอยู่เหนือน่านน้ำที่ชายฝั่งอ่าวที่ Starbase นะคะ ไรส์แมนย้ำด้วยว่าความเสียหายในวันนี้จะยิ่งช่วยเพิ่มข้อมูลให้เข้าใจว่าการที่จะส่งคนขึ้นไปพร้อมกับยาน Starship ควรจะต้องพัฒนาอย่างไร SpaceX พัฒนาอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่วันที่ก่อตั้งเมื่อปี 2002 แต่ละปีก็ได้ทดสอบจรวด Falcon 9 เพื่อบินในชั้นบรรยากาศระดับต่ำ และมีการคาดการณ์ว่าในทศวรรษหน้าอาจจะเป็นไปได้ที่การพัฒนาได้อย่างรวดเร็วของ SpaceX ก็จะนำมนุษย์ขึ้นไปดาวอังคารได้ โดยไปกับยาน Starship ในที่สุดค่ะ